คุณผู้ชมไปดูภารกิจของนายกรัฐมนตรีกันหน่อยวันนี้นายกรัฐมนตรีจะเดินทางลงพื้นที่ไปที่จังหวัดพัทลุงและก็สงขลานะครับก่อนที่จะมีการประชุมครม.สัญจรในวันพรุ่งนี้โดยจะมีเครือข่ายภาคประชาชนภาคใต้เขาเตรียมพบนายกเพื่อนำเสนอปัญหาต่างๆในพื้นที่ด้วยครับ บรรยากาศบริเวณชายหาดชลาทัศน์จังหวัดสงขลาช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ครับท้องฟ้าเรียกว่าคนในพื้นที่บอกปลอดโปร่งมากๆคลื่นลมไม่แรงเลยส่งผลทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวเป็นไปอย่างคึกคักนะครับซึ่งจุดนี้ถือเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ต่างชาติโดยเฉพาะชาวมาเลเดินทางมาพักผ่อนกันนำเม็ดเงินเข้าพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับ โดยวันนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีบอกว่าเตรียมจะลงพื้นที่ภาคใต้ก่อนจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่สงขลาในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับสำหรับกำหนดการช่วงสายวันนี้เนี่ยนายกพร้อมกับคณะก็จะเดินทางไปยังท่าอากาศยานตรังก่อนเดินทางต่อไปที่จังหวัดพัทลุงครับเพื่อไปติดตามการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาและก็บริเวณที่จุดชมวิวทะเลน้อยด้วย หลังจากนั้นนายกก็จะเดินทางไปยังบริษัทผู้ผลิตและก็ส่งออกอาหารทะเลไทยรายใหญ่ที่อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาเพื่อไปพูดคุยรับฟังปัญหาและก็ข้อเสนอแนะในกระบวนการผลิตและก็ส่งออกเพื่อนำมาปรับปรุงนโยบายต่างๆต่อไป จากนั้นนายกก็ลงพื้นที่ไปที่ชุมชนเมืองเก่าสงขลาไปร่วมพูดคุยประเด็นการส่งเสริมหรือเปิดสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ๆของจังหวัดด้วย นี่คือภารกิจในวันนี้ส่วนในวันพรุ่งนี้ครับ สิบแปด กุมภาพันธ์นายกจะเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีทั้งคณะอย่างเป็นทางการนอกสถานที่จัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา จากนั้นในช่วงบ่ายเดินทางไปยังด่านศุลกากรสะเดาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเพื่อไปติดตามสถานการณ์การค้าชายแดนระหว่างไทยกับมาเลเซียไปติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างถนนเชื่อมด่านศุลกากรสะเดาแห่งใหม่กับด่านของประเทศมาเลเซียซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เรียกว่าเศรษฐกิจการค้าระหว่างชายแดนก็น่าจะค่อนข้างคึกคักนายกบอกนายกจะไปด้วย ขณะเดียวกันความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งคนก็คือนายอนุทิน คืออีกคนหนึ่งคือนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์นะครับเป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็จะนำคณะลงพื้นที่ไปที่ด่านประดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาโดยนายด่านศุลกากรรายงานบอกว่าพบว่ายังมีความไม่สะดวกในการขนส่งสินค้าเช่นยังไม่มีลานขนถ่ายตู้คอนเทนเนอร์เป็นของตัวเองสถานีรถไฟก็ไม่มีพื้นที่เพียงพอสำหรับขบวนรถไฟที่บรรทุกสินค้าเป็นต้นนะครับจึงได้เตรียมนำประเด็นนี้สะท้อนในที่ประชุมครม.สัญจรในวันพรุ่งนี้ด้วยครับ
สำหรับการค้าและเศรษฐกิจชายแดนนะคะก็มีข้อเสนอจากภาคเอกชนเช่นกันที่บอกว่าอยากจะให้ครม.พิจารณาเปลี่ยนจากการยื่นเอกสารเข้าประเทศทั้งคนและรถเป็นแบบออนไลน์ค่ะยกเลิกค่าธรรมเนียมนอกเวลาของตรวจคนเข้าเมืองและก็ตั้งจุดคืนภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติซึ่งปัจจุบันเนี่ยจะคืนให้เฉพาะนักท่องเที่ยวที่เดินทางออกทางสนามบินเท่านั้นเชื่อว่าถ้าทำได้ก็จะกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าชายแดนได้เหมือนกันค่ะ
ปกติเราจะเห็นเคาน์เตอร์คืนภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยอยู่ตามสนามบิน ใช่ไหมฮะนักท่องเที่ยวมาช้อปปิ้งเมืองไทยแล้วก็ไปขอ แวต คืน เหมือนเราไปเที่ยวต่างประเทศแล้วขอ แวต คืนมา ผมผมคิดว่าเราจะเสนอในมุมของ การท่องเที่ยวทางบก ที่วันนี้เวลาเขามาเนี่ยเขาขับรถเข้ามาแล้วจะเห็นว่าเขาจะขนของกลับไปเยอะมากคือซื้อของบ้านเราของอุปโภคบริโภคนี่แหละหนึ่งอันที่หนึ่งคือประเทศไทยมีเขาไม่มีอันนี้จะนิยมนะครับอันที่สองคือไทยมีเขามีแต่ราคาเท่ากัน แต่ถ้าเราถอดแวตออกเนี่ยมันก็จะทำให้ ราคาของเราเนี่ยถูกกว่า
ส่วนทางด้านเครือข่ายภาคประชาชนภาคใต้ระบุนะคะว่าเตรียมเดินทางยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อเสนอแนวทางในการพัฒนาภาคใต้อย่างเช่นขอให้ทบทวนการนำเสนอกฎหมาย เอส อี ซี หรือระเบียงเศรษฐกิจพิเศษที่มองว่าให้สิทธิพิเศษกับนักลงทุนแต่ผลกระทบเกิดกับคนในพื้นที่แล้วก็ยังมีประเด็นอื่นๆของเครือข่ายอีกหลายกลุ่มนะคะอย่างเช่นกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มชาวเลกลุ่มเครือข่ายคัดค้านคาสิโนและเครือข่ายสิ่งแวดล้อมสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นต้นค่ะ ตัวแทนเครือข่ายภาคประชาชนระบุนะคะว่าที่ผ่านมาก็มีโอกาสยื่นหนังสือให้กับตัวแทนนายกเท่านั้นนี่จึงเป็นโอกาสที่จะเปิดพื้นที่รับฟังปัญหาและก็ข้อเสนอแนะจากภาคประชาชนโดยตรงค่ะ
ว่างของรัฐบาลที่จะกล้าเผชิญหน้ากับความจริงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ โดยประชาชนตัวจริง ซึ่งเป็นโอกาสดีของท่านด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นอยากจะเรียกร้องนะฮะ วันนี้พรุ่งนี้ที่จะประสานงานกันเรายืนยันว่าสิ่งที่ท่านเสนอมาให้ไปที่นู่น เราไม่ไป เรายินดีที่จะไปเจอท่านนายกรัฐมนตรีอย่างสงบและสันติและอย่างมีวุฒิภาวะแน่นอนครับ
เปิดพื้นที่ให้ระยะเวลากับผู้ที่มีปัญหาได้พบนำเสนอรับเรื่องและก็ไปพิจารณาและตอบกลับกับพี่น้องท่านจะได้ไม่ต้องกังวลตอนพี่น้องจะไปทำเนียบคือถ้าสร้างบรรยากาศนี้หรือถ้าไปทำเนียบท่านก็สร้างบรรยากาศแบบนี้ใหม่คือสร้างบรรยากาศการเมืองแบบใหม่ว่าเปิดพื้นที่ให้ภาคประชาชนที่มีปัญหาเนี่ยได้มาสื่อสารตรงกับท่านและก็ตอบกลับค่ะว่าทำได้หรือไม่ได้เพราะอะไรอย่างไรแล้วมาแก้ไขปัญหาร่วมกัน
ประชาชนระบุนะคะว่าไม่ได้มีเจตนาขัดขวางการประชุมจึงขอให้หน่วยงานอย่าสกัดกั้นจนเกิดปัญหาความรุนแรงอย่างที่เคยเกิดขึ้นในช่วงการประชุมครม.สัญจรที่อำเภอเมืองสงขลาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถ้าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ช่วงนั้นนายกรัฐมนตรีก็เป็นคุณทักษิณชินวัตรนะคะ
ครับ